กัน เมนูนี่กะไร้ปลาแดกอีกแล้วพี่น้อง ก็จะว่าสาวเพียวจะลืมใส่ปลาแดก อดก่อนจักคลิปหนึ่ง ย่านลงแดงคือกันแหละ <laughs> บ่กินปลาแดก อันนั้นพี่น้องเว้าหยอกกันเนาะ สำหรับคลิป สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว มื้อนี้เฮาสิพามาผัดผักกูดนำพี่น้อง ได้ผักกูดมา ผักกูดผัดน้ำมันหอย ใส่หมูนำ ว่าจะจืนไข่นำ <laughs> กินอาหารไทยอีกละ มา เฮาก็เด็ดผักกูดเลยเนาะ เอาไปล้าง แกงก็ได้ กินดิบก็ได้เด้อพี่น้อง ผักกูดอันนี้ กินกับแจ่วกับหยังก็ได้ หรือว่าสิลวก หรือว่าสิกินดิบก็ได้ เวลาไปป่าไปภูเนาะ กินข้าวอยู่ป่าก็เด็ดผักกูดนี่ละมากับแจ่วเลย ง่าย จะลวก ใส่ตู้เย็นนั่น มันเย็นแฮงจนเหี่ยว โอ้ ยุงนี่ ยามมื้อเว็นยังมาฮ้องใส่หู มาพี่น้อง บัดนี้เฮาล้างผักกูดมาแล้ว เฮาก็จะมาซอยหมู ผัดใส่กันเนาะ แกงใส่ปลาแห้งก็แซ่บเด้อพี่น้อง ปลาแห้งสาวเพียวเบิดละ ก็เลยผัดเอา แรกว่าสิแกง มาพี่น้อง เฮาซอยหมูแล้วเนาะ เฮาก็สิมาตำหมากเผ็ดกับกระเทียมผัดบัดนี้ ใส่น้ำตาล ฟงเข้าตาละ สิบ่ได้กินฮอดข้าวนั่น อื้อหือ เกือบเข้าตาเนาะ แม่นแท้ได๋กับตานี่ เฮาตำแล้วแล้วเนาะ เฮาก็มาตักออก สาวเพียวสิทอดไข่ก่อนเนาะ จั่งผัดผักบุ้ง ผักบุ้งว่าซั่น ผัดผักทีหลัง เพราะว่าทอดไข่มันจะไวกว่ากัน เป็นทีละสเต็ป ไข่ข้อยก็ได้หน่วยน้อยๆ กินอาหารบ่อิ่มบ่ไก่ <laughs> กินบ่อิ่มแล้วกะได้รับอันโปรตีนบ่เพียงพอกะไข่ใบน้อยเด้อไก่ เว้าปานเคยเลี้ยงแท้ ว้าย มีสิ่งใดที่ข้อยบ่เคย <laughs> ก็เคยหั้นล่ะ แต่ก่อนก็เลี้ยงไก่พันธุ์กับเลี้ยงเป็ด พุ้นใด อยากอ้างอีก บ่ บางคนก็จะว่าปานฮู้ดีหลายนะ มันจะมีแบบคนจำพวกแบบนี้หั้นนะ คันบ่ฮู้เขาสิเว้าออกมาได้จั่งใด แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็ต้องฮู้แหละ เฮาจั่งเว้าได้ ก็คือแบบ เห็นคลิปสาวเพียวจูงงัว ว่าไปยืมงัวไผมาจูง ว่างัวคนอื่นไผสิให้มาจูงเดี๋ยวนี้ มันก็เคยเบิดละของเขาเอง แต่ว่าคนนะมันมักเว้า มันบ่ยอมรับหั้นนะ <laughs> อิจฉาคนอื่น มันก็เลยเว้าไปทั่วทีป คนคุมื้อนี้อิจฉากันเก่ง <laughs> จ่มเลยแม่ใหญ่ บางเทื่อกะกดดันเนาะพี่น้อง บางเทื่อกะจักอีหยัง มีแต่เว้าให้กัน คนเฮาคือบ่ฮักแพงกัน คือมีแต่เว้าให้กันแท้ คนประเทศเดียวกันนี่แหละ มักเว้าให้กันดีหลาย เอามาพี่น้อง ใส่แต่รสดีกับผักหอมเนาะ พี่น้อง ตอดไข่ก่อน มันจั่งสิแบบหม้อขางจะบ่เปื้อนหั้นนะ ทอดไข่ก่อน ทอดไข่แบบมันจะบ่เปื้อน เราจะผัดหมูต่อได้เลย ผัดผัก ผัดหมูอย่างนี้ อยู่ผู้เดียวก็เถียงเจ้าของเองนะ คือจะว่าแม่ใหญ่นี่ <laughs> หนักแล้วอาการ <laughs> ก็เว้านำพี่น้องหั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> สิว่าข้อยไล่อยู่ผู้เดียวแท้ดอก บางคนว่าเจ้าเว้าอยู่ผู้เดียวก็เป็น ก็เว้านำสู่เจ้าหั้นแหละ <laughs> อ่ะ ทาน้ำมันฮ้อนบ่หนึ่งเด้อ อุ๊ย โตๆๆ มาพี่น้อง อันทอดไข่นี่ใส่อันผักหอมบั่วนี่ ลองเบิ่งดูพี่น้อง แซ่บเด้ คันไผบ่เคยหั้นนะ มันจะหอม ปิ้นบึบ ได้ละ เอาออก พี่น้อง บัดนี้เฮาทอดไข่แล้วเนาะ เฮาก็สิมาผัดผักกูดต่อ เดี๋ยวเอาเครื่องที่เฮาตำลงไปเลย อื้อหือ ฉุน เอาหมูลงไปบัดนี้ อย่าฟ้าวปรุงหมูเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาผักลงไป เฮาจั่งปรุงเนาะ นี่อาหารไล่ปลาแดกอีกแล้ว โอ้ย บ่ลงแดงซะบ่บัดนี้ <laughs> มีปลาแดก มันจะว่า สาวเพียว อย่าลืมใส่ปลาแดก <laughs> อ้าว เอาผักลงไปเลยบัดนี้ ผัดลงมาเหลือหน่อยเดียวได้นี่ มาพี่น้อง มาเด้อ ปรุง อันนี้น้ำตาลเด้อ อันนี้ อุ้ย อย่าไปดู มันซอสหอยนางรม ใส่รสดี บ่ค่อยมีน้ำ ผักกูด น้ำบ่หลายเท่าผักบุ้ง หมูใส่น้อยเดียว ใส่หลายก็บ่ค่อยกิน กินแต่ผัก ก็เลยใส่น้อยเอา มาพี่น้อง ได้ละ อย่าผัดสุกหลาย เละบ่แซ่บ ใส่ละ เอา เรียบร้อย เอาพี่น้อง เฮียบฮ้อยละ สองสหายตายยากเนาะ เมนูข้าวเจ้าอีกแหละ ไร้ปลาแดกอีกแล้วพี่น้อง มา เอาพี่น้อง เฮียบฮ้อยแล้ว มาเด้อจ้า กินนำกัน โอ้ย อันมือดำเบิด นี่ล่ะ เตาอัน ฟืนมันก็ดำ <laughs> เอา อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่ต่างประเทศ มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน เมนูนี่กะไร้ปลาแดกอีกแล้วพี่น้อง ก็จะว่าจะเพี้ยจะลืมใส่ปลาแดก อดก่อนจักคลิปหนึ่ง ย่านลงแดงคือกันแหละ <laughs> บ่กินปลาแดก อะไรพี่น้อง เว้าหยอกกันเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง ใผเข้ามาใหม่ฝากช่องน้อยๆ บ้านๆ เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี